สวัสดีครับ มีแบบฝึกหัด tapping นะครับ ฝึกใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางในการ tapping ง่ายๆเลยครับ โดยมือซ้ายเนี่ยเราจะเล่นที่ A minor pentatonic ตรงนี้ ช่องที่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า แปด นะครับ โดย ผมจะใช้เทคนิคนะครับ สองนิ้วนี้ ในการเล่น tapping คนละรูปแบบ นั่นก็คือสายสามเนี่ยผมจะใช้เทคนิค tapping ที่เล่นคนละสายนั่นคือนิ้วกลาง กับนิ้วนางเนี่ย นะอยู่ช่องที่ สิบสอง กับ สิบสาม สายสามกับสายสองนะครับ แบบนี้นะ hammer on นิ้วชี้นะครับ นิ้วนาง แล้วก็ tapping นะครับ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วกลาง pull off หลักการมันก็คือเราพยายามให้เราเคาะไปเนี่ยนะครับ เรายืดเหยียดนิ้วแบบผ่อนคลายให้มันเหยียดจนสุดของมันเนี่ยได้ประมาณไหนนะประมาณนี้นะครับ พอเรากะองศาดีๆอ่ะมันจะทำให้นิ้วเราเนี่ย เหยียดเต็มที่นะครับ ในในองศาที่เราไม่เกร็งนะฮะ ต่อไปนะครับ จบที่นิ้วนางอย่างนี้นะเอ้ยจบที่นิ้วกลาง tapping อย่างนี้นะครับ ต่อไปสายสองนะครับ ตัวนี้จะ tapping ช่องที่ สิบสอง สิบสาม ที่สายเดียวกันนะ แล้วก็ pull off องศาจะแตกต่างกันแล้วนะครับ เมื่อกี้จะเป็นพลิกอย่างนี้นะฮะ พอเป็นสายเดียวกันเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าต้องบิดข้อมือเพื่อให้นิ้วเราเนี่ยอยู่ในระนาบเดียวกันนะฮะ ต่อไปนะครับสายหนึ่ง ช่องที่ห้า แปดนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้การสไลด์นะฮะ อ่า มันจะได้ฝึกทั้งสามรูปแบบนะครับ แล้วก็เล่นวนๆไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะซ้ำสายละสี่รอบก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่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  อะไรมาเนี่ย นะครับ พอรู้สึกเราพอเล่นเร็วขึ้นเนี่ยมันจะเหมือนกับการที่เราพรมนิ้วลงไปบน fingerboard นะครับ รวดเดียวปุ๊บแล้วก็ให้มันเป็นรูปแบบนิ้วที่เราต้องการเลยนะครับ ทีนี้พอเรา เข้าใจเทคนิคของการใช้กล้ามเนื้อแล้วเนี่ย เราก็อาจจะลองที่สายอื่น โดยใช้เทคนิคอื่นดูบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มาเป็นสไลด์ อ่า เนี่ยห่างกันบ้างสองช่องอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้สเกลนะฮะ ได้หมดนะ แต่ก็ต้องจัดองศานิ้วเองว่าจะให้มันห่างเสียงเนี่ยมือจะต้องอยู่ในรูปลักษณะแบบไหน หรือถ้าเก็บเสียงรบกวนแล้วเนี่ยมือจะต้องอยู่องศาไหนให้เรารู้สึกว่าสบาย จริงๆแล้วเล็บควรจะตัดนะฮะถ้าเล่นเทคนิค tapping เนี่ย อ่าลองฝึกดูนะครับสนุกสนุกดีครับผมสวัสดีครับ